เงินรางวัลและผู้สนับสนุนในรายการทั้งหมดเป็นเพียงสิ่งสมมติ เพื่อความสมจริงเท่านั้น รายการต่อไปนี้ เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีโฟครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับและนี่คือคาราโอ
คาราโอเกม
เกม โอ้โห โอ้โห ของใหม่สวยมากสวยมากสวยทุกอนูอู้เสาสวยมากโอ้โห
เวอร์ไป เออ ระหว่างสวยๆอย่างนี้ เราไปแนะนำ ฝั่งนู้นดีกว่า คาราโอกวนครับ
คาราโอเกะ เออ
โอ้โห
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ว้าวสวัสดีครับโอ้โห อะไรเนี่ยดูสุดยอดไปหมดเลย
ใช่ <laughs> สุดยอด
โอ้โห
สุดยอดจริงๆ อ่ะอลังการคือแบบตาลุกวาวมาก
โทษนะ โทษนะฮะหมดค่าไฟไปเท่าไหร่ครับ
เรามีการปรับฉากใหม่นะ ผมบอกเดี๋ยวว่า เป็นการปรับฉากที่สวยงามซึ้งใจและซึ้งเลย
โอ้โหแต่เสียไปหลายวันเลยนะนะ
จะ
เดือน แป๊บนึงนะฮะ ใครเล่นอะไรเล่นไปผมหิวโดนัทมากเลย
โน่น
ไม่ใช่โดนัท ไม่ใช่โดนัท ไฟ
ไปไปที่เป็นลำโพงเออ
ไฟ เป๊กสีกรอบๆเหมือนโดนัททอดมาก
<laughs> เอ้า
หิวจังเลย
เออ
อย่างที่บอกว่า
เออแต่เออ
ไม่ต้องให้มานั่งนี่
เออจะว่าไปก็น่ากินเหมือนกันเออ
วันนี้นะผมเป็นเทปเริ่มต้นของการรับสมัครผู้แข่งขันทางบ้านนะครับ
<laughs> ถูก
โดยที่ทีม
ว่า
แชมป์ของเรา 1 สมัยยังไม่ได้ 100,000 เลยนะครับ ดูซิว่าเขาจะต่อสู้ทีมทางบ้านของเราไปได้หรือเปล่า ไปแนะนำกับไปพบกับผู้แข่งขันทั้ง2ทีมกันเลยครับ
อ่ะเชิญ
ทีมแรกของเราครับแชมป์หนึ่งสมัยที่ยังไม่ใกล้เงินแสนเลยนะครับ คุณยูโรและคุณการ์ตูนกับทีมเฉพาะเกม ทีมที่สองครับผู้แข่งขันจากทางบ้านครับเป็นผู้ท้าชิงที่มีใจรักในเสียงเพลง คุณออมและคุณออมสินกับทีมหนุ่มหน้าคมลมพัดตึง
สวัสดีทั้งสองทีมครับ
สวัสดีนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านฮะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
เริ่มจากทีมเฉพาะกิจคราวที่แล้วพลาดไป เนาะ
ครับ
บางคำก็พลาดไป พยางค์เดียวบางคำก็เกินท่อนไปบ้าง คิดว่าวันนี้จะเป็นยังไง
เออ
ก็ถ้าเอาเนี่ยเอาตรงเนี้ยก็เอาแชมป์สมัยสองก่อนแล้วไอ้ตรงนั้นอ่ะค่อยดูเพลงอีกที
ส่วนฝั่งของผู้ท้าชิงของเรานะผม
อ่ะ ผู้ท้าทีผมชอบทีมมากเลยนะฮะสุดดิ่งกระดิ่งแมวจริงๆนะฮะ
หนุ่มหน้าคม ลมพัดตึ้ง ครับผม หนุ่มหน้าคมลมพัดตึ้ง
แหม ลุมสายคมลมพัดตึง
หนุ่มสาย ตึงตึง
ตึง
ตึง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 กำพูกระดึกโอ้ย
ตึงตึงตึง นะ นะ กระเด้าลมเลยทีเดียวนะฮะ
ปัดโทอ้าวชื่อทีมนี้ได้มายังไงฮะ
นะฮะก็ ครับ คุณออมกับคุณออมสินฮะ
ก็แบบ ชื่อทีมที่ผมคิดเองเลยเพราะว่าแบบเราหาอะไรที่มันแบบเพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมก็ชอบลูกทุ่งเราก็เลยหาอะไรที่มันแบบลูกทุ่งก็เลย จับให้มันแบบหล่อๆเราหล่อแบบคม ลมพัดตึ้งนี่เอามาทำให้คลองล้วนๆ
อ่า
อ่าฮะ
อ่า
และคำถามต่อมาคือคุณได้ถามคุณออมสินหรือยังฮะ
ค่ะ
เห็นครับ
เงียบกิ๊บ
เงียบยิบ เออ อ่ะ
เอาแต่วันนี้นะผม
ขอ อนุญา
ครับ
ตพาดพิงถึงรายการตัวเองนิดหนึ่งนะฮะ
ครับ
ได้ข่าวว่าคุณออมฮะ คุณชอบรายการเล่าหัวรุ้นมากเลยใช่ไหมฮะ
โอ้ชอบมากชอบ
อืมคุณนี่รสนิยมดีมากนะฮะ
โอ้
รสนิยมดีมาก
เห็นออกตัวก่อนเลยว่าจะได้ฝึก skill เพลงของเรา คิดว่าไปออกที่ว่า
อืม
แหม
ผมว่า
คิดว่าจะเป็นยังไงฮะ
มีลุ้น500,000ไม่แน่
อ่าเนี่ย
ไม่แน่
อ่า
ไอ
นะฮะ
เอา อย่างที่บอกว่าทั้งสองทีมนะครับผมอยู่ที่แท่นของ
อ่ะ ถึงวันนั้นขอให้โชคดี นะฮะได้ลง ทั้งสองทีมให้ ของ เครื่องดื่มเรดดี้ครับและเครื่องใช้ไฟฟ้าไฮเออร์
เออ
ส่วนกติกาของเรานะผมมีการปรับเปลี่ยนในรอบที่1นะครับ โดยรอบแรกเราจะเล่นกันทั้งหมด7เพลง
อ่า อ่า
อ่ะ
ตอบ
รอบแรกเล่น7เพลง
7เพลงและใน1ข้อจะมีถึง12คำร้องต่อ1ข้อ เพิ่มแล้วนะจาก10 เป็น12
อ่า ครับ
เราจะมีคำใบ้ให้มาก่อนนะผมเป็นคำใบ้เกี่ยวกับข้อมูลของเพลงมาให้ทั้งสองทีมฟังกันนะครับ
อ่า อ่า
เสร็จปุ๊บ
อืม
อืม
เราจะเปิดดูคำร้องเลยคุณสามารถกดได้ตั้งแต่คำร้องแรกเปิดมาเลยตอบแล้วมีเวลา10วินาทีในการตอบถ้าตอบถูกรับไปเลย1คะแนนแต่ถ้าตอบไม่ได้ภายใน10วินาที1คะแนนจะเป็นของอีกฝั่งนึงทันทีนะครับ
อืม
อ่า
อ่า
โอ้
อืม
และที่สำคัญนะครับผมถ้าเปิดครบ12คำร้องแล้วไม่มีใครกดปุ่มเพื่อตอบเลย
นะ
เราจะมีเวลา5วิในการนับถอยหลัง ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครกดภายใน5วิข้อนั้นไม่มีใครได้คะแนนนะครับ
เสียไปเลย
อ่า
เสียไปเลย
ครับข้อนี้ก็อดไป มา
อืม
เอาละมา เรามีชุดเพลงจากคาริสม่าครับ
มา หยิบขึ้นมา
นี่ ไม่มีสองชุดแล้วมีชุดเดียว
คนเดียว
เราเริ่มเล่น
เคยชินแล้วสิ
คาราโอเกมครับ
มาประเดิมเกมใหม่ของเรานะฮะ
ประเดิมเกมใหม่ครับผมเพลงที่1ครับ เพลงนี้ครับผมเป็นเพลงของคุณว่านไฉครับผมในค่ายของ True Fantasia ครับที่มีสไตล์ดนตรีแบบอะคูสติกป๊อป เพลงอะไรนะเพลงอะไร คำร้องครับ
โอ้ยหรูหรา
ใน ที่สุด ก็ เหงา แบบ นี้ เพราะ ไม่รู้ วิธี อยู่ โดย ตอบครับ
กดแล้วครับ
คลองโลกเปล่าครับของโลก
ถูกต้อง
โอ้
ในที่สุดก็เหงา แบบนี้เพราะไม่รู้วิธีอยู่โดยขาดเธอ ได้ยินไหมฉันคิดถึงเธอ เหลือหนทางบ้างไหมยกโทษให้ฉัน ไม่ต้องการแล้วโลกที่มันไม่มีสองเราเข้าใจแล้วความเดียวดายทรมานเท่าไร ช่วยย้อนมา ได้ไหม
โอ
อื้ม
เออโอเค
เพลงครองโลก ชื่อเพลงชื่อว่าครองโลกนะครับผม
คลองโลก
ทำให้ตอนนี้ครับผมทีมผู้ท้าชิงนำไปแล้ว1-0
ว่าตกใจด้วยว่าไม่มีใครได้นะเนี่ย
เออ
อ๋อนึกว่าไม่ได้
คิดว่าเอ้ย
เออ
มีใครก็คิดอยู่นะ
แล้วเปิด
ท่าน
ก็อยู่เออ
จนหมดเลยนะเปิดจนหมดครั้งแรกแล้วเวลาก็เริ่มเดิน
เออ เบอร์
เออ
ข้อแรกก็เปิดหมดแม็กเลยนะฮะมาข้อต่อไปดีกว่า
อ้าว
ข้อต่อไป
เพลงต่อไปครับโฟครับ
เป็นของ เจ้านายครับลูกของคุณเจเจตรินนั่นเอง <laughs> นะฮะ
อืม
ที่ได้ร้องคู่กับคู่จิ้นในซีรีส์ของ ในค่ายของ GDH เออ ร้องกับคู่จิ้นในซีรีส์ค่าย GDH
ใครก็ไม่รู้เนาะ
เออ
ไม่รู้ไม่รู้เลย
อ่ะ
ไม่รู้เลยอ้าว
อืม
คำร้องครับ
อ่ะดูคำร้องฮะ
ข้าง ล่าง ใน คอมเมนต์ เผื่อ ว่า ใคร ได้ เห็น
อ่ะกดนะครับ
หมดแล้วทีมเพื่อที่
ตอบครับ
แปะหัวใจครับ
ถูกต้อง
เย้
เปิดหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกลก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ได้ชอบเวลาใครมาใกล้เธอ ใกล้เธอแปลหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้ ว่าคนนี้ฉันจอง
โอ้โห
เฮ้ยทางบ้านมาแรงเว้ย
ทางบ้านมาแล้วผมตอนนี้2-0
เออ นะ เอ นะฮะ ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ
เจ้านายที่จะได้จุ
จูเน่
เจ้านายจูนี่
ถือว่าทีมผู้ท้าชิงเนี่ยทำมาได้ดีนะผมส่วนทีมแชมป์ของเราไม่ต้องเสียใจอย่างเลย5เพลง
อ่ะ
นะ
นะฮะมีให้เก็บอีกเยอะฮะไปข้อต่อไปฮะ
ครับ เพลงที่3ครับเพลงนี้ครับผมเป็นเพลงของพี่อ่ำอมรินทร์นิติพลนะครับ ที่ได้เขียนทำนองขึ้นมาเองครับผมและได้คุณนิ่มสีฟ้ามาเขียนคำร้องให้ด้วย เพลงนี้ผมเป็นเพลงของคุณอ่ำอมรินทร์นิติพลครับที่ได้เขียนทำนองขึ้นมาเองและได้คุณนิ่มสีฟ้ามาเขียนคำร้องให้อีกด้วย
อืม
มา ดูคำร้องกัน
คำร้องครับ แต่ ก็ อยาก ให้ เธอ รู้ ว่า ฉัน แอบ เช็ด น้ำตา ไม่
โอ้
ไม่มีใครได้
ฟังเฉลยครับ
เออ แต่ก็อยากให้เธอรู้ ว่าที่ฉันแอบเช็ดน้ำตาไม่ให้ไหล ไม่ได้แกล้งทำไม่ใช่เรื่องขำ ดู ไว้เลยนี่คือเรื่องจริง สิ่งที่เธอได้เห็นคือน้ำตาจากความเสียใจ ปวดร้าวเหมือนโดนอะไรทิ่มแทงใจ แต่เธอกลับหัวเราะให้คนกำลังเสียใจ ไม่ตลกเลย
โอ้โห
อื ม แอบยากนิดนึงเพลงนี้
แอบยากแอบยาก
อันนี้ยากยากยาก
แอบยาก
อ่า
เพลงไม่ตลกครับผมของคุณอ่ำอมรินทร์นิติพลนะครับ
อืม
อ้าวแต่ไม่เป็นไรตอนนี้คะแนนยังอยู่ที่2-0เหลืออีก4ข้อนะครับ
นะฮะ
ในรอบแรกนี้
อ่ะ
อ้าว
ไป
มาต่อเลย
ไปกันต่อฮะ
เพลงที่4ครับโฟครับ
ครับ เพลงนี้ฮะ เป็นเพลงซิงเกิลที่3จาก EP อัลบั้ม Grow Together ของวง CO Go เพลงเศร้าของคนปากแข็ง ที่ใช้ชีวิตเหมือนไม่รู้สึกอะไร
อื
อืม
ม
ความ
โอ้ข้อมูล
คือแบบว่า
โอ้โห
หินอยู่นะ
บอกถึงความหมายเพลงเลยอะ
เออ
เออนะ
แต่ไม่รู้ว่าเพลงอะไรนะ
เอ
แต่ไม่รู้เพลงอะไรนะ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
อ่ะ ดูคำร้องเลยฮะ
คำร้องครับ ว่า ฉัน ร้องไห้ ฟูมฟาย เมื่อ วันจันทร์ เขา เป็น ใคร เที่ยว บอก กัน หมดเวลาครับ
อืม
เพลงนี้
โอ้
โอ้
หินมากเพลงนี้ยากมาก
อันนี้ก็ยากยากเหมือนกันนะอันนี้ก็ยากเหมือนกัน
อืม
เออ
ยากมาก
ฟังเฉลยครับ
อืม
ได้
ไหนใครบอกว่าฉันร้องไห้ฟูมฟายเมื่อวันจันทร์เขา เป็นใคร เที่ยวบอกกันไปว่าฉันมีน้ำตาจากกันไปนานแล้ว หยุดคิดถึงเธอแล้วตั้งเป็นปีไหน ใครบอก ไม่เห็นมีเลยนะใคร ที่ร้องไห้
โอ้โห ชื่อเพลงว่าไหนใครบอกครับ
ยาก นี่ใครบอกว่ายากจริง
ยากอันนี้ยากอันนี้ยาก
ยากมาก ยากแต่ชื่อวงแล้ว
ของวง CO Go
วงค่อนข้างน้องใหม่ทีเดียว
เป็นวงน้องใหม่เลยออกเป็นเพลงใหม่ๆหน่อยนะผมอย่างที่บอกว่ารายการเราเนี่ยทุกค่ายทุกแนวเพลงมาหมด
อืม
เนาะ อ่ะ
โอ้โห
เอาแหละ
ไม่เป็นไร ข้อต่อไปฮะ
ข้อต่อไปครับ เพลงนี้ครับผมเป็นเพลงของวงแนปอลีนครับ ที่คุณโตนักร้องนำของวงครับได้เขียนเนื้อร้องและทำนองเองครับ ซึ่งเพลงนี้
อืม
ได้วางจำหน่ายได้ลงผ่านทาง YouTube ในปี 2016 ที่ผ่านมา
อืม
อืม ไป
คำร้องครับ ก็ เพียง แต่ จะ ทำ อะไร ก็ ทำ ต่อไป อย่า ได้ กังวล
เอ๊ะ
ได้ไหมได้กันไหมไม่ได้
อืมโอ้
ไม่ได้เหรอ
อุ้ย
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้
โอ้
อืม
อะไรวะ
อุ้ยยากจริงอะชุดเพลงชุดนี้
อะไรวะ
เออ
เอ้า
อันนี้ยากอ่ะ
วันนี้ดูเพลงยากๆทั้งนั้นเลยนะ ฟังเฉลย
เออ
เออ
ครับ
ก็เพียงแต่จะทำอะไรก็ทำต่อไปอย่าได้กังวลจนฉันเป็นคนที่ทำร้ายเธออีก ถ้าเธอสุขใจจะเดินกับใครให้รู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยจะเหงา ไม่คิดถึงเลย โอ้ เห็นเธอกับเขาทีไร หัวใจยังรู้สึกเฉยเฉย ไม่คิดถึงเลย ไม่เคย ฉันไม่เคยคิดถึงเธอทุกวัน
เออ
โอ้ย
โอ้ยเพลงนี้
อืม
โอ้ย
โอ้โห ยูโรมีแล้วแวบๆแล้ว
มีแวบ
ฟังแล้วฝั่งคุณออมสินได้
เคยได้ยินเพลงนี้
คุณออมสินได้ไหม
แต่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ๆไม่ได้เลย
พอพี่บาสร้องอ่ะรู้เลย
ไม่ได้
โอ
อ่
โอ
เค้ยได้ยินอยู่
้ ตายแล้ว
เพราะนั้นมันยากตรงนี้แหละเพราะเห็นแต่คำร้องแต่นึกทำนองไม่ออกเนี่ยเออ
อืม
ใช่
ยากยากยาก
ไม่ยาก นะอ่า
เอ้า ไม่เป็นไรตอนนี้ยัง2-0อยู่นะผมตอนนี้ฝั่งของแชมป์ของเรามีสิทธิ์เสมอถ้า2ข้อนี้คุณตอบได้นะครับ
อ่า อ่าฮะ อ่ะ มาดูกัน
เพลงต่อไปครับโฟครับ
เพลงที่6นะฮะเพลงนี้โอ้ว้าว <laughs> เพลงนี้ฮะ อยู่ในอัลบั้มบุษบาหน้าเป็นของคุณนิโคลทริโอในปี 2542
อืม อันนี้น่าจะคุ้นกันนะ
อ่ะ
เออ
ผมว่าพอคุ้นแหละ
พี่นิโค
อ่ะ แต่จะได้กันหรือเปล่าดูคำร้องแล้วกัน
คำร้องครับ จะ เดิน คน เดียว ก็ กลัว จะ เหงา ทาง มัน ไกล ไม่มี
กดไหมกดไหม
กดไหมรู้ไหม
อ้า
โอ
ว โอ้ยไม่มีใครได้กันเนี่ย
้
อะไรวะ
อีกแล้วเหรอ
โอ
อะไรวะเพลงพี่นิโค
้
ผมว่านะ
โหมาตรง
เพลง
ผมว่าถ้าคุณฟังเฉลยคุณจะอ๋อ
เออ
ฟังเฉลยต้องอ๋ออ่ะ
อย่าบอกนะ
ฟังเฉลยครับ
มาตรง
บุษบามาเครียดนะ
อ่ะฟังเออ
ฟังเฉลยครับ
มีตังหน่อยเลยชวนไปเลี้ยงกันไม่ได้กินทุกวันเข้าใจไหมพ่อแม่บอกเราเองว่าไว้ใจจะเดินคนเดียวก็กลัวจะเหงา ทางมาก็ไม่มีอะไรกันเลยจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีอะไรจริงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปฟังอะไรกันมันนะก็เป็นคนดีคบกันเอาไว้มาบอกเราเป็นแฟนกันได้ไง ไม่ใช่ไม่ใช
ไม่ใช่
่
ไม่ใช่ไม่ใช่ของคุณนิโคเทริโอครับ
โอ้โห
ผมเล็งไว้เลยว่าทีมทางบ้านน่าจะได้ไม่ได้
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ ทำไมเป็น
ก็ไม่ได้
เออ
คุณ
เหมือนกัน
คนแบบนี้
ออมน่าจะคิดว่าคุณออมน่าจะได้ไม่ได้
ทำไมเป็นคนผมคิดว่าทำไมเป็นคนแบบนี้มากกว่า
โอ้โห
อ๋ออีกเพลงหนึ่ง
อ๋ออีกเพลงหนึ่ง
อ๋อทำไมเป็นคนแบบนี้เหรอ คือไม่นึกถึงไอ้นี่เลยไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
เออ
อ๋อ
นึกไม่ออก
เอา โอเค
นี่
เพลงนี้เพลงสุดท้ายถ้าทีมแชมป์ตอบได้นะครับ
เพลงเรายาก พี่บัสพี่บัสพี่บัสเป็นเพลงเรายากไปเปล่าวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เออ ผม
เพราะเราเลือกมาเราก็
ผมก็
list ว่าเอาเฉพาะที่เราร้องได้
เออ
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 เอา
เออ
เพลงนี้เพลงสุดท้ายของรอบนี้แล้วนะฮะถ้าฝั่งทีมแชมป์ของเราตอบได้เป็น2-1แต่ถ้าตอบไม่ได้ เป็น2-0หรือ3-0ทันทีนะครับถ้าเกิดกดแล้วตอบไม่ได้จริง เพลงสุดท้ายครับ เพลงนี้ผมเป็นเพลงของคุณแหวนทิติมาสุนตสุนทรนะครับผมที่เนื้อหาเกี่ยวกับแฟชั่นในปี 2529 ครับโดยที่มีคุณดี้นิติพงษ์หอนาคครับผมเป็นคนเขียนเนื้อร้องให้ เพลงสุดท้ายแล้วนะ คำร้องครับ อยาก จะ ซื้อ เสื้อ ซัก ตัว อยาก จะ ซื้อ อยาก จะ ซื้อ
โอ้โหเนื้อยาก
10 วินาทีครับ
อยากซื้อจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่อยากทรงอยากซื้อ ยาก
อยากซื้อ
ไม่อยากซื้อ
โอ้ เนื้อมีแต่อยากซื้ออยากซื้อ
สามไม่สี่แต่อยากจะซื้อ
ฟังเฉลยครับ
อืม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  โอ้ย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  อืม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 อยากจะซื้อเสื้อสักตัวอยากจะซื้อ อยากจะซื้อกางเกงสักตัวอยากจะซื้อ ดูกระเป๋าสตางค์มีวันนี้มีทางเดินไปคิดไปพลางจะใช้ตังค์เท่าไหร่ดีไอตัวนั้นเห็นคนนิยมกว่าตัวนี้ แต่ว่าสีของตัวนี้ดีกว่าตัวนั้น โอ้โหทางนู้นยังมีดูเท่ดีมีผ้ามันๆมีเป็นชุดกลางวันแบบมัดกันดูสวยดีแก่ตัวนี้ตั้ง1,100ตัวนั้นมันจะต่างกันกี่ตังค์จ๊ะ โอ้ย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 สงสัยต้องใส่ตัวเก่ามั้ง
ชื่อเพลงว่าตัวเก่ามั้ง
ซื้อนี่ผมนึกไปถึงไมโครมากกว่า ซื้อไหม
<laughs> ซื้อไหม
เดี๋ยวนะ
ซื้อไหม
ว่าโจทย์เก่าเลยนะคำใดคำตอบเก่ากว่านี้
เอา
โอ้โห
ไม่เป็นไร รอบแรก ไม่มีอะไรมากครับผมตอนนี้คะแนนในรอบแรกก็ถือว่ายังตามๆกันได้อยู่นะครับผม
อ่า
ทีมแชมป์ของเราตามอยู่0-2 คะแนนครับ
โอ้
ไม่ตามกันได้หรอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รอบหน้า มีคะแนนเต็มกระเป๋าไว้ให้รออีกตั้ง10 คะแนนเนี่ย
อ่ะมาดูกันสิว่ารอบหน้าใครจะได้คะแนน ตีกลับกันยังไง หรือจะเสมอกันอีกรอบหนึ่งช่วงหน้าครับผมในคาราโอเกมครับ
สักครู่ครับ
สนับสนุนโดย Charisma ผ้าเปียกสูตร Hygiene Vibe AIS 5G คลื่นมากสุดเร็วที่สุดทั่วไทย เครื่องดื่ม Ready Boost